สวัสดีครับ มาพบกับ Zhane Car Spa นะครับวันนี้ ส่งงานเคลือบเซรามิกนะครับ Nissan Note นะครับผมคันนี้เป็นสีแดง น่าจะแดงเลือดหมูนะฮะมีเอฟเฟกต์ด้วยเลยหลังจากเราปรับผิวส้มไปนะครับคันนี้ เห็นไหมฮะ กากเพชรเอยเอฟเฟกต์ต่างๆเอยนะครับ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม มาดูภาพ ด้านหน้าครับนี่ความฉ่ำเงานะครับ ผมชอบมากเลยสีเข้มๆแบบเนี้ย ผมเป็นคนชอบแบบสีแดงสีสว่างสว่างเนาะ ผมก็จะชอบคันนี้มาก รถ ที่เป็นสีแบบนี้เวลาปรับผิวส้มหรือเคลือบเซรามิกเนี่ย สวยมากเลยอ่ะลองดูครับ ลองดูครับ กระจกมองข้าง เห็นไหมโอ้ชัดจนเห็นโทรศัพท์เลย แก้มข้างนะครับ เราก็ขัดให้อย่างดี นะเห็นไหมผิวส้ม น้อยมากเลยนะครับ เรามีการขัดก่อนนะ ปรับผิวส้มนะ เพื่อให้เกิดความเงาสูงสุดนะรถไม่สีบางลงแน่นอนครับ หลายคนสงสัยนี่ทีเด็ดประตูเลย เห็นไหมฮะ เห็นผมยังชัดเลย เห็นไหมครับ เวลาแบบ จอดข้างนอกกลางแดดนะสวยมากเห็นไหมฮะ ความเงาแวววาวมากอ่ะ เห็นไหมแล้วเราเก็บรายละเอียดให้อย่างดีเลยนะครับ ขอบต่างๆนะฮะ ฝุ่นเฟินเราเช็ดแล้วเช็ดอีกนะครับ ด้านบนลองดูด้านบนเห็นไหมฮะ ด้านบนร่องนี้เรา detailing ให้หมดเลยนะ ร่องนี้ผม detailing ให้หมดเลย ขัดทุกอนูนะครับ ด้านหลังดูรอบคัน อันนี้ก็ปรับผิวส้มนะครับ เห็นไหมปรับผิวส้มหมด อันนี้เป็นรอยสะเก็ดหินนะลูกค้าดูมาแล้ว อันนี้ไม่ออกนะครับ เพราะว่าสีมันหายไปแล้ว นี่ ดูครับดูสีรถ ลูกค้าเข้ามาทำนะครับ แล้วก็ทำตัว โปรโมชั่นของเราก็จะมีแถมพ่นกันสนิมให้ด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้ทำไปแล้วเนาะ ดูภายในครับนี่ เราเคลือบน้ำยาอย่างดีให้เลย พลาสติกดำต่างๆนะครับ เป็นกัน UV ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ อยู่อย่างเงี้ยได้นานๆเลย เพราะพลาสติกดำนี้เวลาเคลือบน้ำยาจากโปรแกรมเคลือบเซรามิกอย่างนี้เราจะมีน้ำยาพิเศษเคลือบให้ กัน UV ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้พวกพลาสติกดำพวกนี้ ซีดจางเร็ว ดูด้านหลังกันดูด้านหลังกันด้วย นี่ครับทำให้หมดเลย ดูขอบประตูนะครับ เก็บหมดนะครับ เก็บหมดด้วยขอบประตู จริงๆไปเลยนะครับ ดูภายใน คลีนให้หมดนะครับ อบโอโซนให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ล้อแม็กเราก็ detailing ให้ นะครับ เก็บให้หมดเลยครับ นี่ พ่นกันสนิมไว้ด้วย เห็นไหมเนียนๆเลย นี่ก็เก็บให้เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะส่งลูกค้าได้แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าลูกค้าจะเห็นรถตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ผลงานของเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เรานะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ อยากทราบอะไรก็คอมเมนต์มาถามเราได้นะบางคนสงสัยแต่ไม่กล้าถามนะครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ 085 536 5646 นะครับ ถ้าใครชอบผลงานแบบนี้ใครชอบเคลือบเซรามิกแบบนี้นะครับทักมาหาเราได้เลยนะครับมีงบจำกัดนะครับสงสัยเอ้ยมันทำกี่บาทมาเลยยังไงทักมาครับเดี๋ยวเราแนะนำให้ ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวส่งรถลูกค้าก่อนยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ